ดูตำนานมวยไทยสร้างชื่อเสียงไกลในเวทีโลกครับวันนี้ครับโค้ชเชครับจะพาทุกท่านไปดูไฟต์นี้ครับเป็นไฟต์ที่นักชกจากสเปนครับเจอกับนักชกจากประเทศไทยครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับเขาคือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับโดยที่เขามาชกกันในรายการหยกขาวนะครับที่จัดขึ้นที่ประเทศฮ่องกงนะครับโดยคู่ต่อสู้ของเขานี่เป็นนักชกชาวสเปนนะครับมีชื่อว่าคริสเตียนโอปาโซสนะครับชกกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ครับเดือนตุลาคมครับก็ปี สองพันสิบแปด นะครับก็ราวๆปี สองพันห้าร้อย นะครับ หกสิบเอ็ด นะครับผมที่ฮ่องกงนะครับรายการหยกขาว สามสิบสาม and สามสิบสี่ นะครับนี่ครับนี่คือบรรยากาศภายในสนามที่ฮ่องกงนะครับฮ่องกงไม่ใช่ฮ่องกงนะฮะแหม่เปิดตัวมาก่อนเลยครับนี่คือทางด้านของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับหรือซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิตหรือซุปเปอร์เล็กวอสังประภัยครับใช่ครับฟังไม่ผิดครับซุปเปอร์เล็กเคยใช้สีเสื้อของวอสังประภัยด้วยนะครับนี่ครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์แล้วก็ปัจจุบันนี้เราทราบกันแล้วครับว่าเป็นแชมเปี้ยนมวยไทยครับแชมเปี้ยนโลกมวยไทยรายการวันแชมเปี้ยนชิพคนล่าสุดครับที่เพิ่งเอาชนะโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ไปครับวันนี้ครับเราจะย้อนไปดูไฟต์เก่าๆของเขาครับเอาครับเปิดตัวมาเลยครับซุปเปอร์เล็กครับชื่อจริงครับมนัสชัยเอี่ยมสิริครับชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอประโคนชัยนะครับหลังนี้เปิดตัวมาเลยครับนักชกจากสเปนครับคู่ต่อสู้ของทางด้านของซุปเปอร์เล็กครับนี่เลยครับเขาคนนี้ครับคริสเตียนโอพาซอสนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกนะฮะก็ต้องมาดูกันครับผมจังหวะนี้ครับแหมสักลายมาเต็มตัวเลยครับท่านที่เข้ามาครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชร์ทีวีครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยครับโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้สำเนียงภาษาใต้ครับในการพากย์ครับสามารถพูดได้เลยว่าช่องแรกและช่องเดียวณขณะนี้นะครับมาครับรูปร่างดูกำยำดีครับนักชกจากสเปนผู้นี้ครับทางด้านของซุปเปอร์เล็กนะครับดีกรีต่างๆมากมายครับนี่คือระดับของแชมป์ลุมพินีครับนี่มาดูสถิติครับหกสิบเอ็ดเท่ากันครับจำนวนไฟต์ต่างกันแน่นอนครับเพราะว่าซุปเปอร์เล็กนี่มีประสบการณ์การชกมากกว่าแต่ว่าทางด้านของชาวฝรั่งผู้นี้ก็ไม่ธรรมดาครับชกมา ห้าสิบสาม ไฟต์นี่ชนะไปแล้ว สี่สิบสอง ครับแพ้แค่ เก้า นะครับถือว่าไม่ธรรมดาครับทางด้านของคริสเตียนโอพาสซอสผู้นี้ครับเรียกว่าอย่าเหลาๆแล้วกันนะครับอย่าเหลาๆคืออย่าประมาทครับ ซุปเปอร์เล็กครับนี่คือ เจ้าของแชมป์ลุมพินีครับ สองสมัยในสองรุ่นน้ำหนักครับ เคยได้แชมป์ของ Professional Boxing Association of Thailand ครับ ถึงสามสมัยครับ เป็นแชมป์ของ สภามวยโลกในส่วนของมวยไทยครับ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยครับ เป็นแชมป์รายการมวยไทยนายขนมต้มครับ เป็นแชมป์ของรายการเพชรยินดี True for You ด้วยนะครับ และก็แน่นอนครับเป็นแชมป์ของรายการ วันแชมเปี้ยนชิพ ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เรียกว่าคิกบ็อกซิ่งแล้วก็มวยไทยครับ นี่สู้กันในกติกามวยไทยนะครับ แทงสอนขว้างจักรครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะฮะไม่รู้ว่ายังมีกระดิ่งหรือเปล่านะครับ แล้วก็กดติดตามไว้แล้วกันครับนะฮะกดการแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราอัพวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปนะครับ วิดีโอพากย์มวยมันๆร้อยๆครับจากทางด้านของโค้ชเชครับ เอาละครับเรามาเตรียมความพร้อมดูกันนะครับ คุณสังเกตนะครับว่าที่ต่างประเทศนะครับ นี่นักมวยนี่ใส่เสื้อนะครับใส่เสื้อแล้วก็ไหว้ครูนะครับ ต่างกับที่เรานะครับน่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศด้วยส่วนหนึ่งหรือเปล่าครับ อันนี้ด้วยความความคาดเดานะครับเพราะว่าชกกันที่ฮ่องกงครับ อากาศอาจจะเย็นกว่าครับ เป็นการอบอุ่นร่างกายไปในตัวครับ ฝากอีกครั้งครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนเมื่อเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปครับเอาละครับมาครับ เตรียมรับชมความร้อยความสนุกกันครับ ความร้อยในที่นี้ไม่ได้แปลว่าอร่อยอย่างเดียวแปลว่าสนุกด้วยครับสนุกด้วยมันด้วยครับร้อยครับร้อย มาครับจังหวะนี้ครับ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับเจอกับคริสเตียนโอพาซอส ยกที่หนึ่งครับ แหม่กางเกงขาวดำเหมือนกันด้วยนะครับอ่ะ แยกกันที่นวมแล้วกันครับนวมขาวกับนวมดำครับมาครับจังหวะนี้ครับคริสเตียนเข่าไปครับซุปเปอร์เล็กตามติดตามบี้เลยครับเปิดมาถึงก็บี้ใส่เลยทีเดียวไม่ดูชั้นดูเชิงให้เสียเวลาครับชกแบบนี้ถูกใจตลาดครับขยับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ซ้ายเตะพับในครับขวาแหม่เกือบจะตอกส้นเดือยครับถีบซ้ายครับเจอเตะตัดล่างขึ้นมาครับจากคริสเตียน ขวาเตะขาไปครับจ่อขาไป มาครับมาถึงก็ฟันศอกขวาเลยครับท่านของซุปเปอร์เล็กครับมัดซ้ายครับ ถีบไปก่อนครับคริสเตียนครับซุปเปอร์เล็กโอ้ศอกขวาครับอือหือยังกับพกขวานขึ้นบนเวทีครับ โอ้โหไม่ได้พกอาวุธไปแต่มีสองนี่แหละครับเป็นอาวุธมวยไทยครับถีบขวาครับทางด้านของซุปเปอร์เล็ก ทางด้านของคริสเตียนต้องตั้งตัวให้ดีครับอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับหมัดฮุกซ้ายครับ ทางด้านของคริสเตียน ซุปเปอร์เล็กหลอกล่อไปก่อนเข้าไปลูกนี้หลุดครับ เตะจอขาขึ้นครับเจอศอกขวาครับจากซุปเปอร์เล็กโต้ไป ขวางหน้าครับอืขวางคอแทบหักครับแหมคอบิดเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับ เอาละครับอย่าลกลกเดี๋ยวพัดพกดังพึงครับอย่าลกลกคืออย่าล้นลานครับ พัดพกขึ้นลนตึงครับสับศอกขวาซุปเปอร์เล็กแล้วก็ฤาษีบทยาแก้ไอผสมใบกระท่อมครับจังหวะนี้ครับแหมหมัดขวาครับทางด้านของคริสเตียนถีบขวาลูกบาบาทาลูกพักบาทาลูกพักจากทางด้านของซุปเปอร์เล็กครับย้ำกันเข้าไป แหมนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าเลยครับจังหวะนี้ครับหน้าใสอย่างแน่นอนหมัดขวาครับหมัดขวาลำตัวครับซุปเปอร์เล็กจำศอกขวาอีกทีครับโอ้โหลงไปนอนคุ้มอยู่บนพื้นหน้าขมำคว่ำพื้นครับกรรมการนับอเจ็ดอแปดอเก้าพันพรื้มั่งพันพรื้นูโชว์ศอกศอกแหลมเปียบเลยครับแล้วก็หันมาดูเรียบร้อยครับตั้งคุ้มไปเลยครับผมจังหวะนี้รวดเร็วเหลือเกินครับ ยกที่หนึ่งเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับโอ้โห โอ้โหลุกขึ้นยังไม่ไหวเลยครับ แม่ครับ สุดจริงครับสอดศอกซัดทัดมาลาครับ ทัดมาลาไม่พอทัดชบาด้วยนะครับ เผลอๆนี่ทัดดอกดาวเรืองไปด้วยครับแน่นอนครับเป็นซุปเปอร์เล็กเป็นฝ่ายชนะน็อกอย่างรวดเร็วเป็นในยกที่หนึ่งเท่านั้นครับ ฝรั่งลุกขึ้นมาสายหน้าเลยครับบอกว่าไอไม่ไหวแล้ว นะครับจังหวะนี้ โอ้เป็นไงมั่ง bro uh, what happened uh, I think I I gonna dream นะฮะน่าน่ากำลังฝันอยู่ครับนะไม่ไหวแล้วครับอืมประมาณนี้ครับ แหม ไม่เอาแล้วพี่บ่าวเพื่อไม่เอาแล้วนะฮะไม่เอาแล้วนะครับอ่ะก็ให้ความเคารพกันนะครับนี่ครับน้ำใจนักกีฬาครับ อืม เป็นด้านของซุปเปอร์เล็กครับ และก็แน่นอนครับสาวสาว ring girl ครับในชุดมวยไทยครับ แหมเกือบจะแย่งซีนซุปเปอร์เล็กเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับ ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่ครับโชว์ศอกแหลมๆเปียบๆครับ แล้วคู่ต่อสู้ก็มาให้แสดงความยินดีครับ มาดูภาพช้าอีกครั้งเพื่อความสะใจครับดูครับจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับหมัดซ้ายครับฮุกซ้ายผลักออกไปก่อนครับ จังหวะนี้ตามบทตามบี้ตามขยี้ติดเชือกครับเข้ามาครับศอกผางเข้าให้ครับนี่จังหวะแรกครับยังไม่เป็นอะไรครับ จังหวะแรกไม่เป็นอะไรจังหวะที่สองนี่ ศอกขวาแล้วกระโดดฤาษีบทยาครับ แม่ยาแก้ไอนี่ใส่ใบกระท่อมด้วยครับจังหวะนี้หมัดขวาล่างครับแล้วศอกขวาลูกนี้โอ้เข้าทัดมาลาครับนี่ครับลงไปหน้าขมำคว่ำคุ้มอยู่บนพื้นเลยทีเดียวครับ โอ้โห ดูอีกครั้งเพื่อความสะใจครับดูครับหมัดขวาลำตัวครับแล้วครับผางเข้าให้ครับโอ้โห คว่ำคุ้มเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากเรานะครับ เอาละครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีครับ มีสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ